อ๋อ
แต่มันมันก็ไม่ได้เป็นท่าขนาดนั้นหนูก็พยายามพยายามให้มันแบบตรงจังหวะ
อ๋อให้มันตรงจังหวะให้มันตรงจังหวะก่อน
ค่ะ
วันนี้พร้อมกับมอบกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
พร้อมค่ะ
ประจำที่ได้เลยค่ะไปเลย ไปเลย พบกับคุณแม่ลูกห้าที่ขอสู้ปิดหนี้ที่กู้มารักษาลูกสาวครับผม
การที่มารายการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของแม่ที่จะสามารถนำเงินไปปิดหนี้
กระทิงแดงแจกทองทำทุนลุ้นพลิกชีวิตติดปีกรวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันนี้ผมพาคุณมาเช็คสนุกรับโชคสนั่นกับเนสกาแฟบาริสต้ากันที่แถว บี ที เอส กรมป่าไม้ เขาบอกว่าร้านนี้แม่ค้าหน้าตาดีด้วยจ้า ไปกัน จุดเด่นเลยที่ไว้มัดใจลูกค้าของร้านนี้คืออะไรคะ
ความสะอาดค่ะ แล้วก็ความอร่อย
ทำเอสเย็น shake เป็นไหม
ทำเป็นค่ะ
ถ้าวันนี้ทำได้ถูกมาตรฐานคอกาแฟ มีโชครออยู่ นี่เดิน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 
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่แฟงเอเจนเช็คค่ะ
นี่ผมนุ่มหอมเข้มแบบกาแฟเอสเปรสโซ่จ้าผ่านกติกาง่ายๆครับผมหมุนวงล้อถ้าลงที่แจ็คพอตที่เนสกาแฟนะฮะ รับไปเลย gift set จากเนสกาแฟบาริสต้าหนึ่งลังพร้อมทั้งเงินทำทุน หนึ่งหมื่นบาทเอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ยรับไป ห้าพัน บาท ส่วนใครอยากจะโชคดีแบบนี้นะ เพียงแค่คุณขายเมนูเอสเย็น shake ที่ใช้เนสกาแฟบาริสต้าและมีป้ายอยู่หน้าร้าน อาจจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้จ้า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญ ถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
อร่อยดี รวยทะลุ สิบ ล้าน แจกทองทุกภาคทั่วไทย ปี สองลุ้นรับโชคทองให้ยิ้มฉ่ำหน้าบานข้ามปี รวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร แล้วส่งมาลุ้นทองรวยทะลุ สิบ ล้าน ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มิติใหม่ กันแดดหน้าพุ่ง กันแดดแตงโม ทรี ดี Aura จุฬาเฮิร์บชนแหลกทุก ยู วี พร้อม up หน้าดู bright ไม่มีบ้องเบลอผิวดูเนียนนัวทุกมิติ แดดมาแต่หน้ายังพุ่ง กันแดดหน้าพุ่ง ทรี ดี Aura จากจุฬาเฮิร์บ
แอป วันดี สาดความสุขให้คุณสนุกฟรีกับละครและซีรีส์ใหม่บนพระจันทร์มีกระต่าย
ถ้าผมไม่ทำอาชีพนี้ คุณจะไม่รู้สึกอะไรแน่ๆหรอ
เรื่องที่คุณรู้สึกมันไม่มีทางเป็นไปได้
รักสลับลาย
แกขึ้นไป present แทนฉัน ฉันจ้างแก ฉันเชื่อนะคะ จะตอบโจทย์ลูกค้าทุกคนได้แน่นอน
ฉันเสียเวลามากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว
Club Friday The Series ห้ามรักห้ามรู้สึก
เอฟ ดับเบิลยู บี ทำอะไรได้บ้าง
ก็ทำได้ทุกอย่างแต่ห้ามรัก
ฉ่ำจุใจสามเรื่องสามรส ดูฟรีทุกเรื่องทางแอป oneD
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ยิ่งแหวกไปมันยิ่งปลื้มใจไหมเลยเนี่ย
ผมคิดว่ามันมันจะขึ้นต้นแต่ไม่ใช่ครับ หัวมันก็ใหญ่ครับผม
รวงมันใหญ่แล้วก็ยาวแล้วแต่แงก็ถี่อะค่ะลำต้นใหญ่ข้าวสูง
ฝักใหญ่ฝักยาวน้ำหนักดี
เกษตรกรทั่วไทยใช้ บี Organic Plus
พ่อเถอะปะ ไปพ่อ ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้น ก็พ่อบีบน้อยไป ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรงคอเกตมีแคลเซียมและฟลูออไรด์คูณสองช่วยป้องกันฟันผุ
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
โอเคครับเมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบเทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
หนุ่มไบรท์นรภัทรและสาวเก้าสุภัสราเผยว่าในละครบนพระจันทร์มีกระต่าย นอกจากจะเล่าถึงความสัมพันธ์ของคนในยุคปัจจุบันแล้ว คุณผู้ชมจะได้เห็นในหลาย ๆ แง่มุมเกี่ยวกับอาชีพบาร์โฮสอีกด้วยค่ะ
ประเด็นที่อยากจะสื่อให้สังคมหรือคนดูได้ดู มีมุมมองที่เปิดกว้างทางเรื่องอาชีพนี้
คืองาน host มันเหมือนงานแบบ entertainer รูปแบบหนึ่งอะ
ห้ามพลาดละครบนพระจันทร์มีกระต่ายตอนใหม่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งส่วนอีกสักครู่กลับไปชมรายการดวลเพลงชิงทุนกันต่อ
ชุดนักเรียนน้อมจิต แอร์คูลเบอร์ห้าเย็น นุ่ม สบาย
อาทิตย์นี้วันหลงสงกรานต์สาดความสนุกสนานกับกูรูสายฮา
เอ็มไปเช็คของ
ไปคนนี้
เอ็กแคมาเทปหน้าได้ไหมลูก First impression ลุคที่ผมมองคุณคุณฟลุ๊กผมบอกเลยว่าผมเห็นด้วยกับพอชธรรมดาครับ มีกล้ามท้องก็กล้ามก็ไม่กี่มัด
มันไส้จริงเลย
ติดตามความสนุกนี้ได้ในรู้ไหมกระโดดสองพันยี่สิบห้าอาทิตย์นี้ทางบ้าน
ดูทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดดูออนไลน์แอป oneD
สดและซาฟินและเคี้ยวหม่ำและกัดจัดโค้กซีโร่สดและซาฟินและเคี้ยวหม่ำและกัดจัดโค้กซีโร่
กะเพราเมื่อไหร่ต้องจัดโค้กซีโร่
สงกรานต์ไปไหน ไปโลตัส ไปฟินฉ่ำไอศกรีมกรีกโยเกิร์ตชิ้นที่ สองลดพิเศษ อร่อยยกแก๊งและซื้อ สอง ฟรีหนึ่งเย็นเวอร์แอร์อินเวอร์เตอร์พิเศษ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้สงกรานต์ไปไหน ไปโลตัส
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุด
สบู่เภสัชหอมไกลไปถึงข้างบ้าน Green Dog ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสัตว์เลี้ยง จุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ พร้อมชนทุกปัญหาผิว ดีจนต้องบอกต่อ จุฬาเฮิร์บ เรายังอยู่